ความหล่อดิ
หนูไม่ได้ฟังเนี่ย
มาสองแถวเดียวตีวงอ้อม เฮ้ยคนแต่งชุดประกบยังไงหัวท้าย
หัวท้ายครับ
ตากล้องเล็ง
สีม่วง
สีม่วง
เนทเองอะมันอยู่นี่แหละ
ไม่ต้องเน้นสีโพไปเด้อ
เออเยี่ยมไปเลย
ดึงดึง
มักนัดลูกแค่นี้นะ
โอ้ยนานี่มันหายากครับ
มันจะรุดแรง มายังมายัง ประยุนไม่มานะประยุนน่ะ
ย้อนแสง
ย้อนแสงตายหยีหมด
ขอจากท่านครับ มันยังยังไหม ยังไม่กินโอ้ยอย่างนี้แหละ ไปมัน
ช้างมายืนข้างหลังเลยครับได้ไหม
ช้างเข้ามาอีกสองเก้า
มาใกล้ๆอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ไหนครับ
เนี่ยมาใกล้ๆ
ได้ครับได้
เออได้มาใกล้ๆให้ใหญ่ๆนะ
มาอยู่ข้างล่างนี้แล้วเนี่ย
มาใกล้ๆ
นั่งคนเดียวอ่ะ
เว้นตูดอีกเว้นตูดอีก
มามือปล่อยมา เอาลุกขึ้นเอาสิโน่นเอาเนี่ยเอาน้ำ
นั่นมาฟังในงัวในโครงการเราไม่วัว
ลาบเพื่อนแล้ว เอาหน้ามา สวย
ไปเงินเดือนหมื่นไป
ได้เวลาขัด
นี่ไม่มีใครเอาตัวเลยไม่ได้
นั่นนะโลกให้เขาไปเซ็นชื่อน้อยเขาเข้าโครงการลงมานานแล้ว เมื่อไรจะโค้งได้สักที
กำลังกินนี่มาเป็นตะขีพยานใกล้ๆตรงนี้เยอะๆก็ได้เนี่ยนะอ่าทางนู้นมาดิ
ลูกงอกลูกงามแน่
อืม โอ้โห
ก่อนขอภาพนิ่งด้วยดิตอนกิน
ครับพี่
พริกนี่สับปะรด
สับปะรดเบื่อ
เอ้าใครมาป้อนกันมา
วันนั้นเรายังมีป้อนเนาะ
อืม ป้อนไป
ไม่กินแล้วว่า
กินจนเบื่อแล้ว
ไม่เอาแล้ว
วัวเนี่ยไอ้เงินเดือนเท่ากันหมด
ก็ใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้
ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวจะสมัคร
เดี๋ยวไปกินข้างๆลงเชือก
อย่าเข้าใกล้เด้อเสียงมันหวานมันนัวแตงโมแล้วมากินเข้าไปทั้งตัวเลยเนาะ
เออมันไม่กินสับปะรดเลย
ของตัวผู้เขา
หลายมันมีหลายเมนู
หวยออกไล่นี่เถอะนะ
เออ
เดี๋ยวเอาหวยมาติดในเถอะนะนี่
ว่ะ
ให้มันจับผู้จัดการคืออยู่เลย
เอาเลขมาเลี้ยงด้วยเว้ย
อืม
หนึ่งถึงสิบ
งวดนี้ครับ
อ้วนอ้วนอย่า
ที่กินเองบ่ หิวเนาะ
มันรู้จักหักออกด้วย
โอ้ยปะเองไง
เอามานี่
แกงไข่
เอาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่าผมแจกมัน
โอ้ยว่าจะไปปลูก
บนไม้แล้ว เดี๋ยวจากพี่ป้าจะได้
ไอ้
เอานี่ ไปบังคับมันอีกเนาะ
เสียคอแล้ว ให้ผู้จักเขาเสียให้เด้อครับ จักผู้ใดเป็นคนปลูกกับพี่บ้า
ให้แล้ว เอาน้ำข่อยแน่ เอาน้ำข่อยว่าเอา
เจ้าพิจารณาตัวเองได้แล้วตัวเองได้แล้ว
ต้องพิจารณาตัวแล้วแหละ
เสียเขาไว้ ผู้เขาครับ
เออ
ผมว่าจับคนเสียเขาให้
ครับผู้จัดการอ่า อันนี้จัดกิจกรรมอะไรครับ
ครับก็วันนี้ถือว่า เอ่อเป็นการจัดขอบคุณช้างพายขวัญสุรินทร์ที่ทาย ร่วมทายสนุกผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรครั้งนี้นะครับเขาก็ได้เสี่ยงทายว่าโปรตุเกสจะชนะก็เป็นอย่างที่คาดหมายครับ ครับผมก็ขอบคุณช้างก็เลยจัดอาหารให้ช้างในวันนี้ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับแล้วสำหรับที่ โครงการเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเชิญชวนนักท่องเที่ยวไง
ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็กำลังดำเนินโครงการไปเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ก็ผู้เที่ยวชมก็จะสามารถเข้ามาดูช้างที่อยู่ในพื้นที่ของเราได้อาจจะยังไม่เป็น ที่ที่สวยงามนักแต่ก็ค่อยๆพัฒนากันไปได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับแล้วมีช้างดูมีในความดูแลทั้ง
ณถึงหนึ่งกคนี้เรามีช้างอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เชือกครับ
เรามีการรับสมัครเพิ่มไหม
ยังยังรับสมัครเพิ่มเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะหมด ปีงบประมาณอีกสองเดือนข้างหน้านี้ปีหน้าเราก็ตั้งเป้าหมายไว้สองร้อยเชือกเหมือนเดิมครับ
ครับครับ ปัจจุบันยังคงมีช้างเร่ร่อนอยู่เนี่ยอยากจะฝากเชิญชวนให้มากลับบ้านเกิดยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องชาวช้างที่นำช้างไปเร่ร่อน ตามเมืองใหญ่นะครับก็ให้ให้ให้ความสำคัญนิดนึงว่าช้างคงไม่ใช่ใช้วิถีอยู่อย่างนั้นก็ขอให้นำกลับเข้ามาในพื้นที่ของเขาแล้วก็ถ้าไม่มีที่อยู่จริงๆก็มาสมัครในโครงการของโคชอาณาจักรขององค์การสวนสัตว์ด้วยครับผม
ครับแล้วช้างที่เร่ร่อนเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงบ้างครับกับอุบัติเหตุเหมือนเมื่อคืนก็มีไฟฟ้าช็อตมีอะไร
ก็อย่างเป็นที่ทราบนะครับผมคือที่แน่ๆละคือไม่ใช่พื้นที่ที่เขาอยู่อันตรายหลายๆอย่างของเขานั่นก็คือจากแม้กระทั่งการเดินไปการไป กินนอนอยู่ทั้งควานช้างเองและตัวช้างเองก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมาเยอะแยะก็ก็เพราะฉะนั้นก็ขอ เชิญชวนให้มาสมัครอยู่ในโครงการของคชอาณาจักรครับ
ครับ จะได้รายได้ยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นสำหรับปีนี้นะครับผมก็ยังมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็เราก็แจกอาหารช้างให้ด้วยครับผม มีหญ้าแจกให้ครับผม